สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของชาวราศีเมษค่ะ หรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษนั่นเองนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนทั้ง 3 สถานะ เริ่มต้นจากสถานะของคนที่มีคู่ ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสด เรื่องราวของคุณในช่วงเดือนเมษายน 2568 นี้เป็นอย่างไรกันบ้าง เราจะดูไปพร้อมๆกันนะคะ พลังงานนี้อาจจะเป็นพลังงานโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงและไม่ตรงบ้างนะคะ หากได้อะไรที่ยังไม่ตรงต่อใจไม่ดีต่อใจแค่ปล่อยผ่านไปปล่อยวางไว้นะคะ ให้คิดซะว่าเป็นการฟังเรื่องราวสนุกๆของคนแต่ละราศีนั่นเองค่ะ มาดูค่ะว่าชาวราศีเมษนะคะ พลังงานของคนที่มีคู่นะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ Chariot ค่ะ Strength Nine of Pentacles Ace of Cups Four of Swords และ Two of Wands ค่ะนะคะ พลังงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีทีเดียวสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ในด้านของหน้าที่การงาน คุณอาจจะต้องมีเกณฑ์ที่จะต้องทำงานอะไรที่ต้องเดินทางนะคะ มีความรับผิดชอบเยอะหรือเรียกได้ว่ามีงานโปรเจกต์ระยะยาวเข้ามาก็เป็นได้ค่ะนะคะ ส่วนด้านการเงินเรียกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณน่าจะสามารถใช้เงินได้อย่างคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ ได้ใช้เงินเพื่อปลนเปลือความสุขส่วนตัวของคุณนะคะ หรืออาจจะใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวคนรักก็ได้นะคะ ดูจากสภาวะการเงินแล้วก็ไม่น่าจะติดขัดสักเท่าไหร่ค่ะ ทีนี้มามองถึงในเรื่องของ คนรักคู่ครองความรักกันบ้างนะคะ พลังงานมันบ่งชี้ถึงความรู้สึกที่เขาเรียกว่าห่างไกลกัน หรืออยู่กันคนละที่ก็เป็นได้นะคะ อาจจะมีปัญหาที่เขาเรียกว่านิ่งๆใส่กันไม่ค่อยที่จะพูดอะไรตรงไปตรงมานักในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่ก็ยังคงเกี่ยวโยงกันอยู่นะ ก็ยังคงที่จะต้องดูแลกันอยู่แม้ว่าจะอยู่ห่างไกลก็ตามทีนะคะ พลังงานของคุณกับคนรักคู่ครองดูเหมือนว่าอาจจะหยุดนิ่งพักเบรกชั่วคราวเพียงรอเวลาให้กลับมาเจอกันอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะคะ มาดูค่ะพลังงานของคนรักคู่ครองของชาวราศีเมษเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ Temperance Five of Wands ค่ะ Three of Cups Nine of Cups King of Cups Hierophant ค่ะนะคะ ตัวเขาเองนะในด้านของสภาวะการงานเนี่ยค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆมีความผันผวนมีความไม่แน่นอนในเรื่องราวของการงานของคนรักคู่ครองของชาวราศีเมษนะและบางทีเขาก็อยู่ท่ามกลางความขัดแย้งคอยที่จะต้องสะสางหรือว่าเคลียร์หรือว่าประสาน ความเข้าใจให้กับคนหลากหลายกลุ่มที่เขาเข้าไปอยู่ด้วยนั่นเองมันเลยทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยที่จะ ว่างนักในเรื่องราวของการงานคือนอกเหนือจากงานที่ตัวเองรับผิดชอบแล้วเนี่ยก็ยังคงต้องคอยเป็นตัวกลางในการประสานความเข้าใจให้เกิดขึ้นกับคนที่ในที่ทำงานร่วมกันนั่นเองก็เรียกได้ว่าอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งของคนหลาย หลายกลุ่มหลายก้อนเลยทีเดียวนะคะทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินของเขา จัดอยู่ในเกณฑ์ปกติปานกลางนะคะส่วนใหญ่จะใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องของ สังคมนะคะภาษีสังคมนะคะใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของงานสังสรรค์เพื่อนฝูงอะไรประมาณนี้หรือเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินค่ะส่วนใหญ่ก็จะหมดเปลืองไปกับเรื่องแบบนี้แต่ก็มีรายได้ที่ยังพอเข้ามาเพื่อที่จะทำให้เกิดการใช้จ่ายได้อย่างสะพัดอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินก็ไม่น่าหนักใจสักเท่าไหร่ค่ะทีนี้ในเรื่องราวของความรักค่ะนะคะดูเหมือนจะนิ่งๆไปนิดจริงๆเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเอาใจใส่หรือโรแมนติกนะถ้าเกิดได้เจอกันหรือได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันแต่พอห่างกันแล้วบางทีก็อาจจะไม่ค่อยที่จะใส่ใจข้อความหรือใส่ใจในเรื่องของการติดต่อสื่อสารสักเท่าไหร่ดูเหมือนจะเป็นคนนิ่งๆด้วยซ้ำคือเรียกได้ว่าถ้าเจอตัวจริงแล้วจะ take action เยอะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ห่างกันก็แทบจะไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยที่จะแบบว่าสังเกตสังกาว่ามีใครส่งข้อความมาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้มันก็เลยดูนิ่งๆไปนิดในเรื่องราวของความรักนะคะไม่ค่อยหวานแหววไม่ค่อยออเซาะฉอเราะซึ่งกันและกันสักเท่าไหร่ค่ะนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นความรักแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นั่นแหละมาดูค่ะและแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรไพ่ The Lover ขึ้นมาค่ะนะคะ แล้วก็ Seven of Swords Four of Swords Queen of Cups Strength และ Two of Cups ค่ะ ไม่แย่ค่ะ อาจจะเป็นแค่ช่วงต้นๆที่แบบไม่ค่อยได้ใส่ใจกันนะคะหรือเป็นลักษณะของการนิ่งเฉยเงียบหายแล้วเขาก็ไปใส่ใจในเรื่องของสังคมไปใส่ใจในเรื่องของ สิ่งที่เขาโฟกัสอะเกี่ยวกับเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงหรืออะไรต่างๆนานานะคะก็ใส่ใจมากเป็นพิเศษแต่หลังจากครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปแล้วก็จะกลับเข้ามาใส่ใจในเรื่องของความรักนะคะให้ความสำคัญกับคนรักมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นอดทนและรอคอยค่ะนะคะหลังจากกลางเดือนเป็นต้นไปนะคะ พฤติกรรมการแสดงออกของเขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงจูนเข้ามาใน เรื่องราวของความรักและคนรักมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะช่วงแรกๆเขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจสักเท่าไหร่เนื่องจากสภาวะของสังคมที่ เข้ามารายล้อมรอบข้างบางทีอาจจะทำอะไรโดยที่ไม่บอกไม่กล่าวคุณชาวราศีเมษก็เป็นได้ ได้แต่เก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้นะคะ การพักผ่อนหย่อนใจ ต้องมีสติ เรื่องของการกระทบอารมณ์และความรู้สึกนะคะความมีน้ำใจ และก็เป็นที่รู้จักค่ะนะคะประเด็นในเดือนนี้ ของชาวราศีเมษนะคะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์บางทีคุณก็อาจจะต้อง อดทนนิดนึงนะเพราะว่าคนของคุณก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นคนของสังคม นะคะเป็นคนของสังคมมีน้ำใจคอยช่วยเหลือคนนู้นคนนี้แล้วก็เป็นที่รู้จักของใครหลายๆคนก็เลยเป็นคนที่ ใครๆหลายๆคนต้องการตัวนะคะคุณก็ได้แต่เก็บซ่อนอารมณ์และความรู้สึกเหล่านั้นไว้เพราะบางทีแล้วเขาให้ความสำคัญกับสังคมมากกว่าความรักมันก็เลยทำให้มีเรื่องกระทบใจกระทบความรู้สึกของคุณไปบ้างแต่ถ้ามองกันในหลักจริงๆแล้วเนี่ย ในเรื่องราวของความรักเนี่ยเขาก็ยัง ค่อนข้างที่จะโฟกัสไปที่ตัวชาวราศีเมษเพียงแค่คนเดียวนะ ยังไม่ได้ว่าใส่ใจใครนอกเหนือจาก คนรักนั่นเองนะคะเพียงแค่ว่าบางทีเขาเป็นคนของสังคมเนี่ยก็เลยทำให้เขา เอาเวลาไปให้กับสังคมมากกว่าให้กับคนรักคู่ครองนั่นเองเพราะเขาถือว่ายังไงกลับมาก็ต้องเจอกันอยู่แล้วก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอยู่แล้วนะคะเวลาที่สังคมต้องการตัวเขาเขาก็เลยต้อง ไปตรงนั้นก่อนนั่นเองเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษอาจจะต้องอดทนแล้วก็อย่าน้อยอกน้อยใจสุดท้ายแล้วเขาก็จะมาหยุดอยู่ที่คุณนั่นแหละในเดือนเมษายนนี้นะคะ ต้นร้ายแต่ปลายจะค่อยๆดีขึ้นนั่นเองค่ะอดใจรอคอยไว้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันค่ะ มาถึงพลังงานของคนคบคนคุยชาวราศีเมษนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง The Emperor ค่ะ Three of Pentacles Five of Swords The Sun King of Wands และ Strength ค่ะ ชาวราศีเมษในสถานะนี้คนคบกันคุยกันนะคะ สภาวะของความรู้สึกก็ถือว่ายังเป็นความรู้สึกที่ปกตินะนะคะ บางทีก็อาจจะมีเรื่องปรึกษาหารือกันบ้างในแง่ของการงานเข้ามาก็เป็นได้นะคะ ในเรื่องราวของการงานของชาวราศีเมษในสถานะนี้มีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะบางทีคุณอาจจะได้รับหน้าที่อะไรสำคัญนะคะ เป็นลักษณะของหัวหน้ามีลูกน้องมีบริวารที่ต้องควบคุมและดูแลนะคะ และบางทีการเงินของคุณก็อาจจะหมดเปลืองเพื่อรักษาหน้ารักษาเครดิตนะคะในช่วงนี้นะคะ ส่วนในเรื่องราวของความรักค่ะ ถ้าคุณเป็นเพศหญิงนะชาวราศีเมษคุณเนี่ยจะ มีโอกาสที่จะได้เปรียบนะคะในด้านของความสัมพันธ์ เพราะว่าคุณน่าจะควบคุมและ control นะคะความสัมพันธ์ให้ไปในทิศทางที่คุณต้องการได้อย่างลงตัวนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นเพศชายแล้วนะคะ บางทีในความสัมพันธ์นี้คุณก็อาจจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบอีกฝ่ายหนึ่ง เพราะว่าคุณอาจจะต้องตามเขาอยู่ตลอดเวลา เวลาเขาอยากได้อะไรหรืออยากทำอะไร คุณก็อาจจะต้อง ค่อนข้างที่จะต้องตามใจเขานะคะไม่ค่อยมีอิสระในด้านของความคิดของคุณสักเท่าไหร่ ถ้าเป็น คุณเป็น ชายหนุ่มชาวราศีเมษนั่นเองนะคะ มาดูค่ะนะคะ ค่ะ คนที่คบกันคุยกันพลังงานของเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง Ace of Pentacles ค่ะ The Magician The Empress Ten of Cups ค่ะ Judgment และ The Star พลังงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะ พลังงานของคนที่คุยกับคุณเนี่ยนะคะ หน้าที่การงานเขามีเกณฑ์ในเรื่องของการริเริ่มการเริ่มต้น หรือการทำอะไรที่มันแบบว่า เขาจะต้องเข้าไปโฟกัส เขาจะต้องเข้าไปเรียนรู้ทุกรูปแบบในเรื่องของการงานนะคะ งานที่ใช้ทักษะฝีไม้ลายมือ โดยเฉพาะตัวของเขาจะโดดเด่นขึ้นมาไม่น้อยเลยทีเดียว ส่วนในด้านของการเงินนะคะ ก็ถือว่าเป็นลักษณะการเงินที่ได้จากธุรกิจครอบครัว หรือมีคนในครอบครัวเป็นคนผลักดันเป็นคนช่วยเหลือทำให้ได้รายได้ที่ดีเข้ามานะคะ แล้วก็โดยมากจะเป็นเพศหญิงที่เข้าไปควบคุมหรือไป control หรือมีบทบาทในเรื่องการเงินของเขา ส่วนในด้านของความรักค่ะนะคะ บ่งชี้ถึงความรู้สึกที่ผูกพัน บ่งชี้ถึงความรู้สึกที่รอคอยนะคะ ถ้าเกิดว่า <coughs> ปัญหาอะไรบางอย่างที่มีเข้ามา สุดท้ายมันจะคลี่คลายด้วยความรู้สึกของตัวเขาเองนั่นแหละนะคะ ว่าเขาจะเป็นคนที่เห็นแก่ความรู้สึกที่เรียกว่าความผูกพัน เห็นแก่ความผูกพันที่มีกันมาเนิ่นนาน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณคบกันคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เขาก็มักที่จะ มองว่าคุณก็คือความผูกพัน อันหนึ่งนั่นเองนะคะมีแนวโน้มที่ดีในพลังงานของตัวเขาเพราะฉะนั้นดูแล้วนะคะ เรื่องราวของความสัมพันธ์ก็ในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะ มาดูค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ ไพ่ Ten of Pentacles The Moon ค่ะ Strength Justice Five of Pentacles และ Queen of Swords นะคะ ก็บอกแล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นเพศหญิงคุณจะโดดเด่นมากในด้านของความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้เพราะคุณจะสามารถควบคุมและ control อีกฝ่ายหนึ่งได้ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าต้องตามคุณอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษไม่ว่า คุณจะเป็น เพศหญิงนะคะถ้าคุณเป็นเพศหญิงคุณมักจะได้เปรียบในด้านของความสัมพันธ์แต่ถ้าคุณเป็นเพศชายนะคะคุณก็อาจจะต้องเขาเรียกว่า ทำอะไรแล้วต้องนึกถึงอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้น ความสัมพันธ์ก็ไม่ได้แย่นะถึงแม้ว่าคุณจะต้อง เห็นกับอีกฝ่ายหนึ่งแต่เขาก็จะพยายามผลักดันไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นในเรื่องราวของความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ดูซิว่าไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติม ไพ่ สมหวังค่ะ รอคอย การรอคอยมันก็จะทำให้สมหวัง แม้จะอยู่ท่ามกลางความรู้สึกที่เขาเรียกว่าหวาดกลัว หรือมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลนะคะ แต่คุณทั้งคู่ นะคะ จะสามารถผ่านพ้นทุกอุปสรรคทุกปัญหานะคะไพ่ออกมาไพ่ดีมากกว่าไพ่เสียนะคะด้วยความรู้สึกของคุณหรือด้วยเซนส์ของคุณนะคะจะได้รับการช่วยเหลือจากบริวารและคนรอบข้างนะคะให้คุณเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะให้ดีกับคนในครอบครัวแล้ว เมื่อคุณดีกับคนในครอบครัวให้คนที่คุณคบคนที่คุณคุยเห็นว่าคุณปฏิบัติต่อครอบครัวคุณยังไงนั่นแหละค่ะ สิ่งนั้นแหละมันจะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าทำให้เขามีความรู้สึกประทับใจว่าคุณเป็นคนรักครอบครัวถ้าคุณรักครอบครัวตัวเองคุณก็ต้องรักครอบครัวของคนอื่นด้วยเช่นกันก็คือครอบครัวของคนที่เขารักเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคบกันคุยกันในช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปิดเผยตัวตนเป็นช่วงเวลาที่เขาทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้ามาเรียนรู้และเข้ามาสัมผัสนะคะทำให้เกิดความใกล้ชิดสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้นและยิ่งถ้าเขาผูกพันมากขึ้นโอกาสเป็นไปได้ที่จะมั่นคงหรือชัดเจนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์มีสูงมากในช่วงนี้สำหรับชาวราศีเมษนะคะที่ยังคบกันคุยกันจริงๆแล้วช่วงสงกรานต์ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะคะมารู้จักครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองอาจจะเริ่มจากเพื่อนก่อนแล้วก็ค่อยมาเป็นญาติพี่น้องแล้วจะค่อยๆมาเป็นคนในครอบครัวก็จะ เป็นอะไรที่ ดูแล้วมีนิมิตหมายที่ดีในแง่ของความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้สงกรานต์นี้เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของคนในสถานะคบกันคุยกันนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อเลย มาถึงเรื่องราวของคนโสดกันแล้วนะคะ พลังงานคนโสดในช่วงเดือนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ชาวราศีเมษ Knight of Wands ค่ะ Nine of Swords โอ้โห Ace of Cup พลังงาน Nine of Wands Four of Wands และ <laughs> Ten of Swords ค่ะ พลังงานดูแล้วค่อนข้างที่จะเต็มไปด้วยความรู้สึกอึดอัดตึงเครียดในหลายต่อหลายเรื่องนะคะ บางทีก็มีปัญหาในแง่ของ การเงินเข้ามาด้วย เหมือนกับการเงินล่าช้าต้องรอคอย มันก็เลยทำให้คุณ ชาวราศีเมษในสถานะโสดเนี่ยยังเป็นพลังงานของคนที่อึดอัดตึงเครียดอยู่เลยนะคะ เรื่องงานก็เหมือนกันนะคะ วิ่งเต้นติดต่อไปแล้วบางทีมันก็ มีเรื่องที่มันพลาดเป้านะคะ ไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ค่ะ ส่วนในด้านของความรักแล้วเนี่ยดูเหมือนว่า คุณก็อาจจะเจอคนที่เขาเรียกว่า ทำให้คุณเจ็บปวดก็ได้ ทำให้คุณรู้สึกย่ำแย่หรือด้วยคำพูดจากคนในครอบครัวหรืออะไรต่างๆนานา มันทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้กับเรื่องราวที่เจอในช่วงเดือนเมษายน บางทีไปเจอญาติพี่น้องถามไถ่กันเมื่อไหร่จะมีแฟนอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ถ้ามีอ่ะก็เห็นเองถูกไหมไม่จำเป็นที่จะต้องมาถามเพื่อเป็นการจี้ใจดำหรือจี้จุดเนี่ยอะไรประมาณนี้คุณจะเกิดอารมณ์ประมาณนี้นะคะ เกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนค่ะอ่ะมาดูค่ะ ดูซิว่าในเดือนนี้จะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์หรือเปล่า Six of Wands The Tower Nine of Wands Chariot Page of Cup และก็ Page of Swords นะคะ ก็น่าจะเจอคนที่อายุน้อยกว่าค่ะ เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ถูกอกถูกใจคุณชาวราศีเมษสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามาก็อาจจะเข้ามาแบบชั่วระยะเวลาหนึ่งสั้นๆนะคะ เป็นเหมือนนักเดินทางผ่านมาเพื่อเจอแล้วก็อาจจะจากไปก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่จะเจอแต่คนที่อายุน้อยกว่าแทบทั้งนั้นเลยชาวราศีเมษนะคะมันอาจจะไม่ค่อยตรงใจคุณสักเท่าไหร่ เพราะบางทีคุณอาจจะชอบคนที่เขาเรียกว่าดูเหมือนเป็นผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะแนวโน้มความสัมพันธ์นี้ล่ะ Page of Wands The Empress Queen of Swords Six of Cups King of Pentacles และ Ace of Wands นะคะ ในความสัมพันธ์นี้อาจจะเจอกันจากเรื่องงานก็ได้นะคะ มีในแง่ของการงานนะคะ มีในแง่ของคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามานะคะ หรือมีในเรื่องราวของผู้หลักผู้ใหญ่ที่พยายามดันให้การงานบางอย่างที่จะต้องมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาข้องเกี่ยวไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้ก็น่าจะข้องเกี่ยวกันในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติม ในด้านของความรักความสัมพันธ์ ผัดวันประกันพรุ่ง การแบ่งปันนะคะ การเร่งรีบ สิการเดินทาง อบอุ่นใจ และกตัญญูรู้คุณ ดูเหมือนว่าคุณชาวราศีเมษถ้ายังโสดอยู่นะ คุณก็อาจจะต้องโสดต่อไป เพราะมีความรู้สึกว่าคุณอยู่กับครอบครัวแล้วคุณมีความสุขมีความอบอุ่นใจมากกว่านะคะ แต่ไพ่บ่งชี้ว่านะคะ คุณอาจจะต้องหัดเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรบางอย่างนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เกี่ยวพันกับเรื่องของ การทำบุญด้วย เกี่ยวพันกับเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ การทำบุญในที่นี้การทำบุญด้วยการแบ่งปัน หรือการไปเข้าร่วมในเรื่องของกิจการหรือกิจกรรมการกุศลอะไรต่างๆนะคะ ส่งผลทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆเข้ามาจากคนที่คุณเข้าไปเจอนั่นแหละนะคะ แล้วก็เกี่ยวพันกับการเดินทางนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่บ่งชี้ถึงในเรื่องของว่าถ้าเกิดว่าอยากจะได้ความรักดีๆนะคะ 1 คุณก็จะต้องทำตัวเป็นคนที่เขาเรียกว่าดีต่อผู้อื่นอยู่เสมอนะคะดีอย่าผัดวันประกันพรุ่ง อย่าเร่งรีบทำอะไรทุกอย่างจนเกินไปให้ไปทีละสเต็ปแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ การเดินทางจะนำพาคุณไปสู่สิ่งใหม่ๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นใจมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการกตัญญูรู้คุณต่อผู้มีพระคุณในครอบครัวนะคะพอเหล่านี้แหละจะทำให้คุณได้รับสิ่งดีหรือได้เจอคนที่ดีตรงกับดวงชะตาของคุณ เพราะนั้นชาวราศีเมษที่ยังโสดอยู่นะไพ่เตือนบอกว่าให้ทำบุญเยอะๆนะคะ หัดแบ่งปันแล้วก็มีความกตัญญูรู้คุณ และอย่าลืมนะคะ เดินทางเพื่อเปลี่ยนดวงคุณบ้าง เปิดตัวคุณเองอยู่เสมอ แล้วคุณจะได้เจออะไรใหม่ๆ ที่เข้ามาพัฒนาตัวเอง และบางทีอาจจะเจอพลังงานใหม่ๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกดีได้ในอนาคตนั่นเองนะคะ โอเค จบแล้วค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เราจะได้มาเจอกันอย่างนี้เป็นประจำทุกวันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คงต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย